อันนี้เราก็จะมาถู อืม ถูก็คือถูไปมาถูไปมาอย่างนี้ จ้าแป๊บนึง สวัสดีค่ะมีแอนหรือว่าหมอแอนนะคะ เรื่องฟันฟันกับหมอแอนนะคะ วันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดูแลทำความสะอาดช่องปากลูกยังไง ช่วงที่ฟันน้ำนมเริ่มขึ้นแล้วนะคะเกริ่นก่อนนะคะว่าฟันน้ำนมของลูกเนี่ยจะเริ่มขึ้นได้ตั้งแต่ หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งบางบ้านอาจจะขึ้นเร็ว พบได้อาจจะประมาณ ห้า เดือนก็เริ่มขึ้นได้แล้วนะคะ หรือบางบ้านอาจจะขึ้นช้า จะขวบหนึ่งขวบครึ่งถึงจะขึ้นก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหนึ่งขวบแล้วฟันยังไม่ขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอฟันก่อนเลย เพื่อที่จะตรวจเช็คนะคะ ว่ามีปัญหาตรงไหนไหมหรือว่าฟันน้ำนมขึ้นได้ไหมมีฟันไหมนะคะโอเค เรามาพูดถึงเรื่องการดูแลทำความสะอาดฟันให้กับลูกดีกว่านะคะ เมื่อไหร่อันนี้อันนี้ขอเกิดเป็นเดตาฟอร์มนี้เนาะเมื่อไหร่ที่ฟันน้ำนมเริ่มขึ้นนะคะ ส่วนส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นเริ่มที่ฟันหน้าสองซี่นะคะ แต่บางบ้านเด็กบางคนอาจจะขึ้นเขี้ยวก่อนก็ได้ หรือว่าขึ้นขึ้นฟันบนก่อนก็ได้ คือเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรเนาะก็คือถ้าเกิดฟันน้ำนมเริ่มขึ้นพ้นเหงือกมาแล้วเนี่ย ให้คุณแม่นะคะใช้ cotton bud ก็ได้ผ้าก๊อซก็ได้หรือว่าผ้าผ้าอ้อมสะอาดนะคะ แตะยาสีฟันพอแฉะนะคะ แค่พอแฉะพอนะคะ แล้วก็ถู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 เสร็จแล้วก็เช็ดออกนะคะ เพื่อให้ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันช่วยเคลือบฟันนะคะ ตั้งแต่ฟันที่เริ่มขึ้นเลยเนาะซึ่งสามารถใช้ความเข้มข้น หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกเลยนะคะ ก็คือเทียบเท่ากับของผู้ใหญ่เลย แต่เราจะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมตามวัยเพื่อลดโอกาสที่จะได้ฟลูออไรด์ที่มากเกินไปนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นในช่วงฟันน้ำนมซี่แรกจนถึง สาม ขวบ คือใช้แค่พอแตะเปียกขนแปรงก็พอนะคะ แต่เมื่อถึง สาม ขวบก็จะใช้เท่ากับเม็ดถั่วเขียว หรือว่าตามหน้าตัดแปรงด้านด้านขวาเนาะ เมื่อไหร่นะคะที่ฟันน้ำนมขึ้นมาพ้นเหงือกเกินครึ่งซี่ สามารถใช้แปรงนะคะ ขนนุ่มหน้าตัดตรงขนาดพอดีกับประมาณสองซี่ฟันของลูกนะคะ ที่เหมาะสมเนาะแปรงนะคะ โดยที่เราใช้วิธีแปรงโดยการแปรงทางด้าน horizontal นะคะ คือด้านแนวแนวนอนเนาะถูไปเช็ดฟองออกไปนะคะ และส่วนที่ฟันยังไม่ขึ้นกระพุ้งแก้มแล้วก็ลิ้นนะคะ ให้เอาผ้าชุบน้ำต้มสุกหรือว่าจะเป็นน้ำเกลือก็ได้นะคะ เช็ดทำความสะอาดอ่าแล้วถ้าเกิดว่าฟันน้ำนมขึ้นเต็มซี่แล้ว แนะนำว่าไปพบคุณหมอฟันได้เลยนะคะ เพื่อให้คุณหมอสามารถแนะนำวิธีการดูแล แล้วก็ทำให้เขาสามารถคุ้นเคยกับการพบคุณหมอฟันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็อันนี้มีแอนก็ขอมาแชร์เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปกับเรื่องฟันฟันกับหมอแอนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายค่ะ